เจ็ดโมงสองนาทีแล้วนะเดี๋ยวเราจะเริ่มบวงสรวงกันเจ็ดโมงเก้านาที การไร่รำก็เป็นหนึ่งในการบูชาครู นะบทสวดบวงสรวงก็เป็นหนึ่งในการบูชาครู นะที่เขามีพระศิวะนาฏราชจำได้ไหม ฤาษีพจน์มุนีท่านได้บันทึกท่าไร่รำของพระศิวะ นะครับในการที่จะทำการบวงสรวง นะฉะนั้นการรำถวายก็เป็นการ บูชาครูนะครับ
โอ้ อันนี้เป็นดาวนินนะจ๊ะดาวนิน อัญเชิญครูนะฮะ
มีแซะมีสายดักป่าใส่คองตัวโขงเขตห้อง ประการน่าจะตกลงหำวงวานปีน้อง แผ่นดิน เกิดมวลพลังแห่งกระแสสินเกียรติต้องโยนหิน แก้ว
เรศวรมหาราชเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่พวกเราเหล่าสาสายานุศิษย์ทุกคนนะคะของหลวง นะคะ เรียงลำดับตาม ตามได้เลยค่ะ ตั้งจิตน้อมใจให้ดีนะคะวันนี้เรามาแสดงความกตัญญูกตเวทิตานะคะกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณมหาศาลต่อเรานะคะแล้วก็ต่อประเทศชาติบ้านเมืองนะคะเพื่อเป็นการเคารพคุณท่านนะคะนอบน้อมคุณท่านนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะรำลึกถึงสมเด็จพระชนกาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมชนกของเรารัชกาลที่เก้าด้วยนะคะวันนี้เป็นวันครบรอบวันเสด็จสวรรคตของท่านนะคะ
เรียงคิวได้เลยครับ
เพราะว่าท่านมีอุปการะคุณและมีพระมหากรุณาธิคุณต่อผืนแผ่นดินไทยและประสบนิกรปวงชนชาวไทยนะคะ
เรียวอยู่นะฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ได้เกิดบุญเกิดกุศลขึ้นแล้วอย่างมากมายอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลายาวนาน เพราะถ้าหากว่าคนที่มีความรู้ทางพระอภิธรรมแล้วจะเข้าใจได้ว่า จิตของเรานั้นเกิดดับเร็วมาก ในหนึ่งหนึ่งขณะ
ทราบ บัดนี้ได้มีทายกและทายิกาทั้งหลาย ได้น้อมนำมาถวายซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งกับของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
วรารัตน์ชัยโชตินะคะ ท่านที่แปดคุณแสงแก้วจำปาทอง และท่านที่เก้าท่านสุดท้ายมาพร้อมกันนะคะ ค่ะ พนมมือสาธุนะคะ สาธุ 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 อนุโมทามินะคะ สาธุกับทุกท่านนะคะ
จะสวยงามมากนะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆงานก็จะปิดไฟนะครับ แล้วก็จะเห็นนางรำ ก็ผมแหว่ง เรียบร้อยนะครับ
ตำนานเมืองสองพระเพื่อนพี่แลพระเพลงน้องฮักบ่อาจครองในแว่นเวียงล้านนา พระ ล
ธัมมัสสนกาโรอายัมภะทันตา ธัมมัสสนกาโรอายัมภะทันตา ธัมมัสสนกาโรอายัมภะทันตา
お兄ちゃん、そんなんじゃ厳しい社畜戦争を乗り切れないよ。
じゃじゃーん。お兄ちゃん、そんなんじゃ厳しい社畜戦争は乗り切れないよ。